ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงกับพาพี่พาน้องเฮามาเลาะข้างเฮือนข้างซานคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาหาเก็บผักเอาไปลวกเนาะ อันนี้ต้นแคครับพี่น้องเนี่ย ต้นแคที่ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งแล้วล่ะ แต่ก่อนก็ต้นน้อยๆ เนาะ บัดนี้โอ้ย ท่วมหัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ปลูกบ่โดนครับเนี่ย ท่วมหัวแล้ว ต้นแคก็ได้ มื้อนี้ก็สิเก็บแคแหน่ เก็บพืชผักที่อยู่ข้างฮั้วข้างสวนเฮานี่ล่ะ ไปเป็นอาหารครับ หาอยู่หากินแบบง่ายๆ อยู่ข้างเฮือนข้างซานนี่แหละครับพี่น้อง บ่ต้องไปหาอยู่อื่นอยู่ไกลครับ ต้นแคแหน่ ต้นบักบวบแหน่ ข้างเฮือนข้างซานเฮานี่ล่ะ ปลูกไว้จั่งซี้แหละครับพี่น้องเนี่ย ปลูกไว้แล้งมากอะ เลาะก็มาฮั้วมาสวนมาหาแนวอยู่แนวกินล่ะครับ เอาไปลวกเนาะพี่น้องเนี่ย อีกจักหน่อย วิถีชีวิตพอเพียงก็สิเด็ดยอดนั่น เอายอดอ่อนๆ ไปลวก มื้อแลงนี่ก็สิเป็นอาหารอยู่ข้างเฮือนข้างซาน นึ่งใส่ปลาเนาะพี่น้องเนี่ย ยอดผักแค ปลาก็หามาจากสวนเฮาพุ้นละพี่น้องเอ้ย หลายอย่างที่ปลูกไว้ข้างๆ นี่แหละครับ กำลังส่องหาบักบวบอยู่ครับพี่น้อง ว่าหั่นเนี่ย บักบวบที่ปลูกไว้ข้างเฮือนข้างซานเฮานี่แหละครับ โอ้ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเห็นแล้วล่ะ ท้าวเครือขึ้นไปพู้นครับ เมื่อกี้นี่ไปส่องเบิ่งกะมีอยู่เทิงๆ พี่น้อง คันสิถ่ายพี่น้องเบิ่งก็คือสิบ่เห็นครับ หลบหลีกคักเนาะ มันใบหลายนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยเอาบรรยากาศอยู่ข้างเฮือนข้างซานมาให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ คลังอาหารย่อมย่อม สารพัดแนวอยู่ข้างเฮือนข้างซานนี่ล่ะ มีโอกาสได้เข้ามาก็ถือโอกาส เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ ข้างๆ ทางพี้ก็เป็นป่าบักนาวเนาะพี่น้องนี่ หกไปด้วยแนวอยู่แนวกินแล้วครับ บ้านวิถีชีวิตพอเพียงเนี่ย มีแต่ปลูกละพี่น้องเอ้ย ปลูกแนวอยู่แนวกินครับ บักนาวก็จักแม่นดกคักเนาะพี่น้อง นี่ก็ได้ หน่วยใหญ่ดีอยู่ครับ ต้นก็สูงพอสมควร หน่วยก็ใหญ่ดี ติดหน่วยก็เยอะอยู่ครับพี่น้อง บ่อึดอยู่อึดกินแล้วครับ กล้วยนี่ก็บ่ทันได้แก่อยู่พี่น้อง โอ้ ย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ ปลูกกล้วยไว้ เป็นกล้วยแบบบ้านๆ นี่แหละครับ ค้ำไว้ได้อพี่น้องเนี่ย ย้านมันหักครับ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ เลาะฮั้วเลาะสวน หาแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลงได้แล้วล่ะครับมื้อนี้ สิเอายอดผักแคกับบักบวบ ไปนึ่งปลา เฮ็ดแจ่วแซ่บๆ เนาะพี่น้อง เป็นอาหารที่เฮาหาได้อยู่ข้างเฮือนข้างซานเฮานี่ล่ะ อาหารแบบง่ายๆ อาหารบ่ต้องซื้อต้องหาครับ ย่างเข้ามาก็เห็นแนวอยู่แนวกินโลดครับ พู้นหกไปด้วยแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปเทศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับ สวัสดีครับ